โรงเรียนมาลีวิทยานนทบุรี ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์ คุณครูผู้สอนทีโชคครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ
สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์อีกครั้ง พบกับทีโชคนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในรายวิชาภาษาอังกฤษนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 ในเรื่องของ Do you want cabbages? Do you want cabbages? สำหรับเนื้อหาจะเป็นอะไรนั้น เราเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องของไวยากรณ์นะครับ การใช้กริยา กริยาตรงนี้คือ want W A N T want แปลว่าต้องการนะครับ นักเรียนศึกษาการใช้ want ในประโยคบอกเล่า คำถาม และปฏิเสธดังต่อไปนี้นะครับ นักเรียนครับ มาดูประโยคบอกเล่ากันก่อนเลย นักเรียนสังเกตนะครับว่าประโยคบอกเล่า กริยาจะอยู่หลังประธานนะครับ ตัวสีแดงๆ นักเรียนมองเห็นไหมเอ่ย ใช่แล้วครับ นี่คือกริยานั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูประโยคบอกเล่ากันก่อนเลยนะครับ นักเรียนสังเกตง่ายๆเลยนะครับว่า want หรือกริยาของเรานะครับ จะอยู่หลังประธานนะครับ นักเรียนดูจากสีแดงๆตรงนี้ได้เลยนะครับ นักเรียนเห็นไหมครับว่าทำไมกริยาตรงนี้มี s นักเรียนจำได้ไหม teacher เคยสอนไปแล้วว่า ถ้าประธานเป็นอะไรครับ ประธานเป็นเอกพจน์ verb จะต้องเติม s นั่นเองครับ นักเรียนมาดูประโยคแรก I want coconuts ฉันต้องการมะพร้าว ประโยคที่ 2 He wants corns เขาต้องการข้าวโพด ประโยคที่ 3 They want apples พวกเขาต้องการแอปเปิลนะครับ ต่อมาครับนักเรียนมาดูประโยคปฏิเสธนะครับ นักเรียนจะสังเกตง่ายๆเลยนะครับว่าจะมี do not หรือรูปย่อของ do not คือ don't นะครับ มาวางไว้อยู่หลังประธานและอยู่หน้าของกริยานะครับ ดังตัวอย่างนี้เลยนะครับ ประโยคแรกครับ I don't want coconuts ฉันไม่ต้องการมะพร้าว ประโยคที่ 2 He doesn't want corns ทำไมเป็น doesn't นักเรียนจำได้ไหมครับ teacher เคยสอนไปแล้ว ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ เราจะใช้ does not หรือรูปย่อคือ doesn't นะครับ He doesn't want corns เขาไม่ต้องการข้าวโพด ต่อมาประโยคที่ 3 ครับ They don't want apples. พวกเขาไม่ต้องการแอปเปิลนั่นเองครับ ต่อมาครับนักเรียนมาดูประโยคคำถามนะครับ นักเรียนจะสังเกตได้ง่าย ๆเลยนะครับ เขาจะใช้ verb to do นะครับถ้าเป็นประธานเอกพจน์เขาจะใช้ does นะครับ แต่ถ้าเป็นประธานพหูพจน์นะครับ เขาจะใช้ do นะครับ เดี๋ยวเรามาดูประโยคแรกกันเลยนะครับ Do I want coconuts? ฉันต้องการมะพร้าวหรือเปล่านะครับ เป็นการรำพึงกับตัวเองนะครับว่า เอ๊ะ ฉันต้องการมะพร้าวหรือเปล่านะครับ ประโยคที่ 2 ครับ Does he want corns? เขาผู้ชายคนนั้นต้องการข้าวโพดหรือเปล่านะครับ ประโยคที่ 3 Do they want apple? Do they want apples? พวกเขาต้องการแอปเปิลหรือเปล่านะครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับ นักเรียนประโยคบอกเล่านะครับ verb จะอยู่หลังประธานนะครับ ประโยคปฏิเสธนะครับ จะใช้ don't หรือ doesn't ผันไปตามประธานเลยนะครับ จะอยู่หลังประธานนะครับ และอยู่หน้าของ verb นั่นเองครับ และประโยคคำถามนะครับ do จะอยู่ข้างหน้าประโยคเสมอนะครับ เพื่ออะไร เพื่อที่จะสร้างประโยคคำถามนั่นเองครับ และตามด้วยประธานของประโยคนะครับ และตามด้วยกริยานะครับ ต่อมานะครับนักเรียนมาดูประโยคเพิ่มเติมเลยนะครับ นักเรียนมาดูตัวอย่างข้อที่ 1 กันเลยนะครับ I want strawberries. I want strawberry. ฉันต้องการสตรอเบอรี่ใช่ไหมครับ นักเรียนสังเกตนะครับว่านี่คือประโยคอะไร ใช่แล้วครับ นี่คือประโยคบอกเล่านะครับอ่ะข้อที่ 2 นะครับ เดี๋ยว teacher ยกตัวอย่างข้อที่ 2 ให้นักเรียนดูอีกข้อหนึ่งนะครับ นักเรียนสังเกตวงเล็บนะครับ มีคำว่า not นั่นแสดงว่าเขาต้องการให้เราทำเป็นประโยคปฏิเสธนั่นเองครับ นักเรียนก็สังเกต she เลยนะครับ she เป็นอะไรครับ she เป็นประธานเอกพจน์ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราใช้คำว่าอะไรครับ does not หรือ doesn't นะครับ ดังนั้นนะครับเราก็ใช้ doesn't ตามด้วยกริยานั่นเองครับ ประโยคนี้อ่านว่า She doesn't want cabbages. เธอไม่ต้องการกะหล่ำปลีนะครับ และข้อที่ 3 นะครับ ข้อที่ 4 ข้อที่ 5 ข้อที่ 6 ข้อที่ 7 และข้อที่ 8 นะครับ teacher จะให้นักเรียนนะครับทำเป็นการบ้านนะครับ ก่อนที่จะส่งการบ้านนะครับ นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ teacher จะได้ตรวจงานให้นักเรียนได้อย่างถูกต้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ